สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ช่องป้ายาสตอรี่นะคะ วันนี้ป้ายาจะมาทอผ้าลายมังกรข้าบแก้วอะชื่อลายมังกรข้าบแก้วเนาะ เป็นสีดั้งเดิมเนาะเรียกสีดั้งเดิม เป็นสีแดง สีแดงเข้มเนาะแล้วก็ ตรงเชิงจะเป็นลาย บายสีจะเป็นบายสีนะ ส่วน เชิงบนจะเป็นสีเขียว ตัวนี้เขาเรียกมังกรข้าบแก้วนะลายนี้ จะเป็นรูปมังกรข้าบแก้วเดี๋ยวป้ายาจะทอ ให้ดูเนาะว่าการทอยังไงก็คือ ลาย ผ้าผืนนี้จะเป็นผ้ายกดอกห้าตะกอเนาะ ตัวพื้นเราจะมองเห็นว่าเป็น ยกดอก จะมียกดอกที่พื้นเนาะ แล้วก็เป็นดอกชื่อ ลูกแก้วเนาะลายลูกแก้ว ดอกลายลูกแก้วเป็นพื้น ตัวยกดอกชื่อยกดอกไอ้ ลูกแก้วนะ เชิงจะเป็น บายสี ตัวลายจะเป็นมังกรข้าบแก้ว เขาเรียกมังกรข้าบแก้วนะ นี่ป้ายาจะทอให้ดูนะคะ การทอแบบนี้เขาเรียกกี่กระตุกนะคะทุกคน การทำผ้าไหมมันช้า มันช้ามากว่าทำไมขายแพงเนาะ เราจะทำเร็วไม่ได้ค่ะ เพราะว่าบางที การที่เราทำเร็วมันอาจจะ ได้มา ไม่สวยเนาะ การเทียบลาย การทอ ก็ต้อง ดูให้ดีนะว่าบางทีมันก็ไม่ตรง การทอผ้า เขาเรียกทอมือเนาะก็ประมาณนี้ค่ะค่อยๆทำ แต่จะเร่งรีบไม่ได้ค่ะทุกคน แล้วยิ่งจะเป็นลายแบบ เป็นรูปลายแบบทีๆเนาะ ถ้าเราทำเร็วมันจะ ทอไม่ตรงลายทุกคน เพราะฉะนั้นการทำ ผ้าไหมก็ ใจเย็นนิดนึงค่ะอยากได้สวยต้องใจเย็นๆค่อยๆทำเนาะ ยิ่งเป็น ห้าตะกอเนาะเหยียบยากค่ะเหยียบยากทอยากกว่า แบบอื่นแบบ3ตะกอเนาะ เพราะว่าการเหยียบแต่ละครั้ง เราต้องเหยียบหลายตะกอพร้อมกันค่ะทุกคน ในอย่างแบบนี้ก็คือ ลง4เลยค่ะขึ้น1เนาะ มันเลย จะให้เสมอกันมันยากต้องค่อยๆทำ กว่าจะได้แต่ละผืนก็ทุกคนนานมากค่ะทำหลายวัน เดี๋ยวตั้งใจนิดนึงนะคะพูดไปเหยียบผิดแล้วกัน นะคะเดี๋ยวค่อยๆดู ช้านิดนึงเนาะ เดี๋ยว ทุกคนคะเดี๋ยว ป้ายาจะให้ดูใกล้ๆนะว่า ลายยกดอกเป็นยังไงเนาะ ยกดอกลูกแก้ว เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูลายใกล้ๆเนาะ นี่ ถ้าเราดูใกล้ๆเราจะเห็นว่า พื้นสีแดงนะคะ จะเป็นลาย นี่ตรงนี้นะคะ จะเป็นลาย นี่ที่เรามองเห็นนี่คือเขาเรียกลาย ลูกแก้วลายลูกแก้ว ส่วนมัดหมี่มันก็เป็นลายเป็นสีอีกแบบหนึ่งของมันนะส่วนตัวพื้นนี่ตัวพื้นนี่ ก็จะเป็นลาย ในตัวเนาะเป็นลายยกพื้น มันก็มีทั้งหมดนี่แหละค่ะคือมันเป็นมาจากการที่เราเหยียบตะกอเนาะ ตะกอห้าค่ะตัวนี้เป็นตะกอห้า ดูใกล้สีจะซีดนิดนึงผ้าเป็นสีแดงค่ะ นี่จะเป็นประมาณนี้สีแดง พื้นเป็นสี เขาเรียกสีเม็ดมะขามเนาะ พื้นคือตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ จะเป็นดำเม็ดมะขามส่วนริมเป็นสีแดง นี่ลายนี้จะเป็น เขาเรียก บายสีเนาะลายนี้เป็นบายสี เชิงแถวสองจะเป็นสีเขียวเนาะเขียวเหลือง นี่เต็มลายจะเป็นแบบนี้ เต็มลายมังกรข้าบแก้ว นี่จะเป็นประมาณนี้ค่ะสีเป็นแบบนี้สีแดงน้ำตาล เรียกสีอะไร สีเม็ดมะขามเนาะแดงเม็ดมะขาม พื้นเป็นเม็ดมะขามลายเป็นสีแดงเหลืองเขียวค่ะ นี่ ตัวนี้เป็นตะกอ นี่เรียกตะกอเนาะเป็นฟืม ทอคือตัวนี้ นี่ฟืมเป็นเหล็กค่ะนี่ด้านนี้ ฟืมเป็นเหล็ก ห้าตะกอ เส้นยืนนะคะเส้นยืนเป็นสีดำเนาะ บางคนก็เรียกเครือ บางคนก็เรียกเส้นยืนเป็นสีดำ นี่สีนี้เขาเรียกสีดั้งเดิมเนาะ เป็นสีดั้งเดิม ทำมาแต่ยุคโบราณมาก็จะเป็นสีประมาณนี้เนาะ นี่ ค่ะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมเนาะ กดติดตามป้ายาด้วยนะคะ นี่ กดไลค์ด้วยจ้ามี อะไรอยากถามก็คอมเมนต์มาได้นะคะใต้คลิป ค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณยิ่งยิ่งเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ